ก็เป็นรางวัลทางด้านวิชาการดีเด่นนะครับ และเป็นผู้บุกเบิกดีเด่นก็ต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ดีในการทำงานร่วมกันกับ Aesla ในตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ขอให้ Aesla นำนวัตกรรมใหม่ๆมาอย่างต่อเนื่อง แล้วยังมีบริการที่หลังการขายที่ดี เหมือนตลอดต่อเนื่องใน สิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะ Aesla นะคะที่เชิญหมอมารับรางวัลนะคะในวันนี้ใน Aesla Award เอ่อ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ รางวัลส่วนหนึ่งที่ได้จาก Aesla นี้นะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญนะคะที่ทำให้นิดา S International เนี่ยได้รับรางวัลในระดับภูมิภาคนะคะ ในฐานะที่เป็น the best นะคะ the most advanced body sculpting clinic of the year in Asia Pacific ในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ